เปิดคอมพิวเตอร์ทำงานทั้งวันเล่นเกมทั้งคืน รู้ไหมมันกินไฟนะ ไม่อยากเป็นลมตอนเห็นบิลค่าไฟ หก วิธีนี้ช่วยได้ สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น ปานระพี ทุกวันนี้คอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กเป็นอุปกรณ์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้แทบจะทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อการทำงาน การเรียนหนังสือ หรือแม้แต่เพื่อความบันเทิง แล้วแต่ละครั้งที่ใช้ก็ใช้กันยาวๆนานๆซะด้วยสิ มารู้ตัวอีกที อุ๊ย ใช้ไปหลายชั่วโมงแล้ว แต่ก็เป็นความจำเป็นที่เรามักจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วก็จะเปลืองค่าไฟนะสิคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เรามี หก วิธีใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ประหยัดเงินเซฟเงินในกระเป๋าของเราได้
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ออกมาแนะนำการทำงานแบบประหยัดไฟใช้คอมยังไงให้เซฟเงิน ซึ่งก็มี หก การตั้งค่านะคะ ต้องปรับอะไรมาดูกัน หนึ่ง เลือกมุมในการทำงาน เลือกสถานที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ เปลี่ยนจากการใช้ไฟฟ้าในบ้านมาเป็นการใช้แสงจากธรรมชาติ ซึ่งก็จะช่วยประหยัดไฟได้มากขึ้น และวิธีที่สอง คือการเลือกใช้คอมพิวเตอร์ที่มีระบบประหยัดพลังงานที่มีสัญลักษณ์ Energy Star ซึ่งสัญลักษณ์ Energy Star ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานพิทักษ์สิ่งแวดล้อมและกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกา หรือ อี พี เอ รับรองมาตรฐานการผลิตสินค้าที่ช่วยด้านการประหยัดพลังงานถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
วิธีที่ สาม การเปิด Sleep Mode เมื่อไม่ได้ใช้งาน ซึ่งเวลาที่เราเปิด Sleep Mode นี้ทั้งหน้าจอแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็จะได้พักผ่อนนะคะ แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลงด้วย
วิธีที่สี่ ถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน แม้เราจะปิดคอมพิวเตอร์ลงไปแล้ว แต่ไฟฟ้าก็ยังจ่ายไฟมาเลี้ยงที่ตัวเครื่องอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นควรถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานค่ะ รวมถึงจอคอมแล้วก็ทีวี เราก็ต้องถอดปลั๊กกันด้วยนะคะ ประหยัดไฟกันนะ วิธีที่ห้า ควรตั้งคอมพิวเตอร์ในบริเวณที่มีการระบายความร้อนได้ดี เพื่อให้คอมพิวเตอร์ไม่ทำงานหนักและร้อนจนเกินไปและสุดท้ายกับวิธีที่หก คือเราเลือกขนาดจอคอมให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา ซึ่งจอภาพเล็กๆจะช่วยประหยัดพลังงานมากกว่าจอใหญ่ๆ โดยเลือกจอภาพที่ขนาดไม่ใหญ่เกินไป และควรเลือกใช้จอ แอล ซี ดี หรือ แอล อี ดี ก็จะช่วยให้ประหยัดไฟด้วยนะคะ
และนี่ก็เป็น หก วิธีใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเราได้นะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ จะได้ช่วยเซฟเงินของเรากันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ